พระอาทิตย์สวยมาก เห็นปะ ยามมื้อแลงจ้านี่มาเบิ่งบ่อกุ้งบ่อปลา บ่อเลี้ยงกุ้งนะคะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามจ้ามาดูกัน อันย่าอาจสิบ่เห็นคอมเมนต์เด้อ ปาดบักคุงน้อยนี่บักคุงเฮิมเด้อนี่ น้อยบางใหญ่หนึ่งนี่บักคุงเฮิม โอ้ เออเออ โอเค น้อยหน่อยๆก็มีนี่พวกเนี้ย เบิ่งให้บรรยากาศ ปล่อยน้ำลงหนองเห็นบ่ อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็น กับบ่อเลี้ยงกุ้งนะคะ เบิ่ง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 บักคุงสะอ่อนบ่บักคุง ไม่ได้เนาะหน่วยซอนนี่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ เบิ่งนะคะบรรยากาศอยู่บ่อเลี้ยงกุ้งนะคะ บ่อเลี้ยงกุ้งนี่ อันนี้กุ้งกำกามเห็นปะกำลังปล่อยน้ำลงหนอง นี่ นี่บักคุงเบิ่งบักคุงเนี่ย บักมะละกอเยอะแยะเลย บรรยากาศตอนเย็นจ้าเบิ่งเนี่ย สวยไหมวิวสวยไหม เนี่ย บรรยากาศตอนเย็นจ้าที่บ่อเลี้ยงกุ้งนะคะบางเนี่ย มีพระจันทร์ด้วยดูท้องฟ้า สวยงามมาก ลื้อบ่อล่างหนองล่างกันนั่นแล้วนี่เดี๋ยวก็เอาเสี่ยวกุ้งไม้มาลงจ้าลื้อหมอน้องแห้งๆแบบนี้แล้วก็ พอพอหนองมันแห้งแบบนี้แล้วก็สิเอาปูนขาวมาวานให้มันแห้งก่อนปูนขาวมาวานฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็สิเอา กุ้งมาลงจ้าพูนมีนกน้ำผุด เห็นนกบ่พูนนก นกมาหากินป่า เพิ่นบอกคงเต็มอยู่พุ่น คงเยอะแยะเลย บรรยากาศตอนเย็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะคะ เพิ่น นี่ ต้นมะพร้าว มะพร้าวของก็ออกดอกเห็นปะ เมื่อนี้น้อยเนี่ย บ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเต็มไปหมดเลย ขึ้น เพิ่งบักพร้าวเตี้ยแล้วนี่บักพร้าวเตี้ยเห็นบ่ นี่บักพร้าวเตี้ยเห็นบ่หน่วยนี้น้อยเตี้ยเตี้ยนี่ บักพร้าวเตี้ย พามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงบ่อเลี้ยงกุ้งจ้า รื้อบ่อล้างบ่อแล้วเดี๋ยวเอาปูนขาวมาวาน ปูนขาวมาขาเชื้อแล้วก็สิเอา ปูนขาวมาขาเชื้อแล้วก็สิเอากุ้งน้อยมาลงจ้าเลี้ยงไม้จ้าอันนี้คือบ่อเลี้ยงกุ้งกามกามนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะดูสิ คือบรรยากาศยามแลงจ้า ว่าบักพร้าวเนี่ยบักพร้าว ข้าวดกคัก ถึงพื้นเลยเนี่ย เห็นบ่นี่ ถึงพื้นเลยจ้าเบิ่งเนี่ย บรรยากาศยามเย็นจ้าบ่อเลี้ยงกุ้งกำกำนะคะ มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเลย วิถีชาวบ้านค่ะอันนี้บ่อเลี้ยงกุ้งกำกำจ้า น้ำแมลงกับมีนกพร้อมพุ่น มีนก ปูปกพริก บรรยากาศยามแลงเบิง ตะวันสวยมาก เห็นบ่นะ บ่อเลี้ยงกุ้งจ้ะ อันนี้สำหรับลายน้ำนะจ๊ะ พูดอ่ะ บักพร้าวมาดกเธอบักพร้าว ป้าดกข้าวเบิ่งเนี่ย เต็มต้นเลยเนี่ย พูดอ่ะ บักพร้าวบักพร้าวเต็มต้นเลย ดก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  บ่อเลี้ยงกุ้งกามกามเด้อคุณพระจันทร์กำลังขึ้น ดูพระอาทิตย์ยามเย็น พระอาทิตย์ยามเย็นนะคะ คุณเด้อสวยมากเลยเนาะ เห็นบ่คนสวยๆคน พระอาทิตย์ยามเย็นจ้า ต้นมะพร้าวอันนี้บ่อเลี้ยงกุ้งเด้อ บ่อเลี้ยงกุ้งกามกามจ้า อันนี้คือหมากอะไรหมากน้อยหนู อันนี้คือหมากน้อยหนูเด้อนี่เด้อ เคยเห็นไหม เนี่ย หมากน้อยหนู ดูสิ เยอะเลยข้างบนก็มีนู่น เดี๋ยวเราไปหามะละกอกัน เดี๋ยววิถีชาวบ้านจ้า วิถีชาวบ้าน เอามายังบักฮงอ่ะ เอามายัง เอาจักหน่วยจังไดเนาะ เห็นอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันบ่มั่นใจเดี๋ยวไปเอาไม้ เดี๋ยวไปเอาไม้เดี๋ยวไปเอาไม้ คือ ดอกบักม่วง พูดมีนกความพูดนกบ้างนะ นกเจ้านกเจ้าตัวขาวๆคน สอนว่าบักฮงต้นบักฮงนะ มะละกอเยอะแยะเลยนี่ดูสิดูสิเนี่ย นี่กระซ้อนนะนี่ เด็ดมะละกอก่อนเด้อเนี่ย เพื่อนนะ ไม้เหลืองเหลือง เอาจากหน่วย บรรยากาศเนาะยามแรงบางเนี่ย อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ อ่านไม่ได้ค่ะดูบรรยากาศยามเย็น สวยสวยสวย พูดอะบอกบักคงไม่จะหน่วยบักไง พูดอะเพิ่งปล่อยน้ำกำลังปล่อยน้ำลงหนองจ้ะคุณ กำลังปล่อยน้ำลงหนอง เห็นบ่คุณ อันนี้คือน้ำจากเขื่อนลำปาวนะคะ
เพิ่มมาล่ะ
นั่นดิ เพิ่มบ่สนะ
เมื่อนี้จากกู
ขอจบแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
โอ้มันไปหาจนมาเห็นมาเคิมมันตนเอาเมื่อใบเถอะให้มันสุก
นั่นเด้อ